คุณกำลังฟังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.5 MHz คลื่นความรู้คู่ความบันเทิง 042 503 766
มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นที่พึ่งของสังคมและชุมชน
รายการ NPU UPDATE ติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบรั้วมหาวิทยาลัยนครพนม กิจกรรมโครงการของทุกคณะทุกวิทยาลัย ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเล่าสู่คุณผู้ฟังทุกวันจันทร์ผ่านเพจ Facebook NPU Radio FM 102.50 MHz และผ่านระบบสัญญาณของทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.50 MHz สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ NPU UPDATE ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์และคุณรุจิรดาสุขสันต์หรรษาค่ะ ติดตามและรับฟังรายการ NPU UPDATE ผ่านเพจ Facebook NPU Radio FM 102.50 MHz และ YouTube NPU Global ค่ะ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวและกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยนครพนมได้ทุกวันจันทร์ค่ะ กับวันนี้วันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2567
วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ทีมวิจัยโครงการการยกระดับชุดความรู้และความร่วมมือเครือข่าย การบริหารจัดการภัยพิบัติในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดนครพนม ภายใต้กรอบการวิจัย การพัฒนาระบบกลไก และความร่วมมือเพื่อบริหารจัดการภัยพิบัติในพื้นที่เสี่ยงภัย จากการสนับสนุนของบพท.
นำโดยรองศาสตราจารย์ดร.กรชัย พรพัฒน์รัชกร รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม หัวหน้าโครงการวิจัย พร้อมทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัลยา มิคมา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา และทีมงานอาจารย์ ผู้ร่วมโครงการวิจัย ณ ห้องประชุมชั้น 2 สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยนครพนม วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ประชุมสรุปผลการดำเนินงานคณะกรรมการการดำเนินงานสร้างเรือไฟมหาวิทยาลัยนครพนม ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยมีศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย สุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม เพื่อสรุปและรายงานผลการดำเนินงานคณะกรรมการดำเนินงานสร้างเรือไฟมหาวิทยาลัยนครพนม ประจำปีพุทธศักราช 2567 การจัดเก็บรวบรวมข้อมูลแต่ละฝ่ายรวมทั้งสรุปอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในการดำเนินงาน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพต่อไป ณ ห้องพนมเมธีชั้น 5 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์ วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย สุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม ร่วมประชุมการศึกษาดูงานของคณะกรรมาธิการการพลังงานวุฒิสภา โดยมีนายปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับนายสรชาติวิชยาสุวรรณพรหม รองประธานคณะกรรมาธิการพร้อมคณะ การประชุมร่วมในครั้งนี้ เพื่อการจัดเก็บรวบรวมข้อมูล และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ กับคณะกรรมาธิการการพลังงานวุฒิสภา เกี่ยวกับผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ณ ห้องประชุมท่าพนมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครพนม
วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย สุภดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยนครพนม เข้าร่วมประชุม เพื่อการกำหนดทิศทางเป้าหมายการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับนโยบาย และแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย สามารถบริหารและปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิผล และตอบสนองต่อเป้าหมายของมหาวิทยาลัยนครพนม ณ ห้องพนมนาคาชั้น 5 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์
วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกรียงไกร ผาสุตะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิลปวัฒนธรรม พร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม ร่วมแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธ์ระหว่าง 3 หน่วยงาน เขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์ได้แก่ 1. สำนักงานอธิการบดี 2. คณะเกษตรและเทคโนโลยี 3. วิทยาลัยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสาวคนธ์ เหมวงศ์ คณบดีคณะเกษตรและเทคโนโลยี เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีและส่งเสริมสุขภาพความรักความสามัคคีของบุคลากร 3 หน่วยงาน ในเขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์ โดยมีการแข่งขันชนิด 3 กีฬาประเภทได้แก่ 1. ฟุตบอล 7 คน 2. วอลเลย์บอล 3. ปิงปอง
วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 มหาวิทยาลัยนครพนม เปิดเวทีการประชุมจังหวัดนครพนม ตัวชี้วัดที่สำคัญสำหรับการพัฒนาศักยภาพของพื้นที่ เพื่อใช้ในการตัดสินใจพัฒนาเมือง ภายใต้โครงการการพัฒนาอาสาสมัครและทักษะดิจิทัล เพื่อสร้างต้นแบบชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเอง ในชุดโครงการการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชนในยุควิกฤตถาวร โดยมีศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุภดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นประธานเปิดเวทีการประชุมในครั้งนี้ ซึ่งมีนายอัคคณิต พิทักษ์ธานิน นักวิจัยประจำสถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และหัวหน้าโครงการการพัฒนาอาสาสมัครและทักษะดิจิทัล เพื่อสร้างต้นแบบชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเอง เป็นผู้กล่าววัตถุประสงค์ของโครงการ และมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปุณณธีเจียวิริยะบุญญา ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสื่อสารองค์กร และวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นผู้กล่าวต้อนรับ ผู้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องบรรยายและสัมมนาชั้น 2 อาคารเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่ดิจิทัล
วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขจิต นครศิลป์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยนครพนมเข้ารับมอบใบประกาศเกียรติคุณ จากสำนักงานคลังจังหวัดนครพนม ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยนครพนม มีผลการใช้จ่ายรายจ่ายลงทุนดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2567 ร้อยละ 100 ของกลุ่มวงเงินที่ 1 งบประมาณเกิน 50 ล้านบาทขึ้นไป โดยมีนายปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นผู้มอบรางวัล ณ ห้องประชุมพระธาตุพนมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครพนม อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม
นักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนมเข้ารับรางวัลการประกวดภาพถ่าย งานประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม ประจำปี 2567 วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานมอบรางวัลให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม ในโอกาสเข้าร่วมการประกวดภาพถ่าย งานประเพณีไหลเรือไฟ จังหวัดนครพนมประจำปี 2567 ซึ่งจัดโดยสำนักงานจังหวัดนครพนม โดยรางวัลการประกวดครั้งนี้ มีนักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนมเข้ารับรางวัลจำนวน 2 คน ดังนี้ การประกวดภาพถ่ายประเภทกล้องสมาร์ทโฟน ได้แก่ นายศักดิ์ชัยทาตะชัย นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ รับรางวัลชนะเลิศพร้อมเกียรติบัตร และเงินรางวัลจำนวน 6,000 บาท การประกวดภาพถ่ายประเภทกล้องดิจิทัล ได้แก่ นายธนากรบรรหาร นักศึกษาคณะวิทยาการจัดการและเทคโนโลยีสารสนเทศ รับรางวัลชมเชยพร้อมเกียรติบัตร และเงินรางวัลจำนวน 3,000 บาท ทั้งนี้สำหรับผลงานภาพถ่ายที่ผ่านการประกวด จะถูกรวบรวมและนำไปเผยแพร่เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของนครพนมในลำดับต่อไป ซึ่งการมอบรางวัลครั้งนี้จัดขึ้นณห้องประชุมพระธาตุพนมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขจิต นกาฬสินธุ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการเป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยนครพนม ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด ครั้งที่ 11/2567 เพื่อหารือข้อราชการ ติดตามผลการดำเนินงานในรอบเดือนที่ผ่านมา รวมทั้งแจ้งนโยบายเร่งด่วนสำคัญของรัฐบาล การเตรียมดำเนินงานตามโครงการ กิจกรรมต่างๆของจังหวัด และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน โดยมีนายปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธาน มีหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอ และองค์กรภาคเอกชนร่วมประชุม ณ ห้องประชุมพระธาตุพนมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครพนม อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ประชุมคณะกรรมการเตรียมความพร้อมจัดเวทีแลกเปลี่ยนแนวทางการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษของนักลงทุนจีน ร่วมกับมหาวิทยาลัยนครพนม และจังหวัดนครพนม วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รุ้งลาวัลย์ เอี่ยมกุศลกิจ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษและประกันคุณภาพการศึกษา เป็นประธานพร้อมด้วยคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมเพื่อหารือการจัดเตรียมความพร้อม การจัดเวทีแลกเปลี่ยนนักลงทุนจากประเทศจีน โดยผ่านความร่วมมือกับแม่โขงอินสติทิวต์และหารือแนวทางการลงทุนในจังหวัดนครพนม 5 ด้าน ได้แก่ ด้านเกษตร ด้านปศุสัตว์ ด้านสุขภาพ ด้านอุตสาหกรรม และการส่งเสริมการใช้เส้นหนานหนิงกรุงเทพในการขนส่ง ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 29-30 พฤศจิกายน 2567 ณ อาคารศรีโคตบูรณ์ วิทยาลัยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการ มหาวิทยาลัยนครพนม
วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย สุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม พร้อมด้วยอาจารย์วิศรุต ศรีวรม รองคณบดีฝ่ายโรงเรียนสาธิต รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต เข้าร่วมให้การต้อนรับนายระหมัด มูดิมัน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ประจำประเทศไทย พร้อมคณะ โดยมีนางสงวนมะเสนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับในครั้งนี้ ณ ห้องพระธาตุพนมชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนครพนม
มหาวิทยาลัยนครพนมแนะแนวทางควบคุมและการกำจัดวัชพืช แหล่งท่องเที่ยวบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย สุภดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม ต้อนรับผู้แทนสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬ ในโอกาสหารือด้านองค์ความรู้ทางวิชาการ ศึกษาวงจรชีวิตจอกหูหนู ในพื้นที่บึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ณ ห้องประชุมกลุ่มย่อยออนไลน์ชั้น 1 อาคารเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยนครพนม โดยการหารือครั้งนี้ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬ มีความจำเป็นในการกำจัดวัชพืช จอกหูหนู ในแหล่งท่องเที่ยวของพื้นที่บึงโขงหลง เนื่องจากปัจจุบัน จอกหูหนูมีการเติบโตและแพร่หลายอย่างรวดเร็ว ทำให้แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ได้รับผลกระทบ จึงเข้าหารือกับมหาวิทยาลัยนครพนม ในด้านองค์ความรู้ เพื่อศึกษาวงจรชีวิตจอกหูหนู รวมถึงแนวทางการควบคุมและการกำจัด เนื่องจากบึงโขงหลงเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลก และเป็นแหล่งท่องเที่ยวกิจกรรมทางน้ำของอำเภอบึงโขงหลง ตลอดจนเป็นสถานที่ประกอบอาชีพประมงที่สำคัญของประชาชน วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 เวลา 13 นาฬิกา กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม ประชุมหารือแนวทางการเปิดพื้นที่ตลาดนัด NPU Market เพื่อเป็นพื้นที่ให้นักศึกษาและบุคลากรทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกรียงไกร ผาสุตะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิลปวัฒนธรรม เป็นประธาน ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยนครพนม การประชุมครั้งนี้มีผู้ช่วยศาสตราจารย์พงษ์นทีมณีกุล ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ ผู้อำนวยการอาจารย์ บุคลากรสภานักศึกษา องค์การนักศึกษา และสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาลัย ร่วมประชุม เพื่อหารือแนวทางและความพร้อมในการเปิดพื้นที่ตลาดนัด NPU Market ในมหาวิทยาลัย โดยตลาดนัด NPU Market จะใช้ลานกิจกรรมอเนกประสงค์ ด้านหน้าอาคารสำนักวิทยาบริการ เขตพื้นที่มรุกขนคร เป็นพื้นที่ดำเนินกิจกรรม เนื่องจากเป็นตลาดของชาว NPU ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนบริเวณใกล้เคียง ได้มีส่วนร่วมในการซื้อขายสินค้าด้วย ส่วนจะเป็นสินค้าประเภทไหน คอนเซปต์อะไรนั้น กรรมการจะมีการประชุมพูดคุยในรายละเอียดกันอีกครั้ง รวมถึงวันและเวลาที่ชัดเจนด้วย
วันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 มหาวิทยาลัยนครพนมร่วมแข่งขันฟุตบอล VIP เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานราชการจังหวัดนครพนม รุ่นอายุ 40-50 ปี โดยมีศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และนักฟุตบอลมหาวิทยาลัยนครพนมเป็นเจ้าภาพต้อนรับการแข่งขัน โดยการแข่งขันครั้งนี้ เพื่อเสริมสร้างความสามัคคี ความสัมพันธ์ในหน่วยงาน ตลอดจนส่งเสริมการออกกำลังกายให้เอื้อต่อการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้มีนายชูกันกุลวงศา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครพนมเขต 4 พรรคภูมิใจไทย พลตรีฉัตรชัยมีชั้นช่วงผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 210 และณัฐสิทธิ์โกวิทปาลกุล เลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนมร่วมแข่งขันในครั้งนี้ด้วย ณ NPU Sport Complex มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่มรุกขานคร ตำบลนาราชควาย อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ซึ่งการแข่งขันแบ่งออกเป็น 3 ช่วงเวลาดังนี้ เวลา 15 นาฬิกาเป็นการแข่งขันระหว่างทีม VIP บ้านแพง นำโดยนายสิทธิกรธงยศ สมาชิกวุฒิสภานครพนม พบกับทีม VIP สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนม นำโดยนายแพทย์อลงกตมณีกาศ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นครพนมเขต 3 พรรคภูมิใจไทย เวลา 16 นาฬิกาเป็นการแข่งขันระหว่างทีมมหาวิทยาลัยนครพนมนำโดยศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม พบกับทีม VIP สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนม นำโดยนายแพทย์อลงกตมณีกาศ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นครพนมเขต 3 พรรคภูมิใจไทย และเวลา 17:30 น.เป็นการแข่งขันระหว่างทีม VIP หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนครพนม นำโดยปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พบกับทีม VIP สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนม นำโดยนายแพทย์ณรงค์กฎมณีกาศ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส นครพนมเขต 3 พรรคภูมิใจไทย วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเข้าร่วมการประชุมระหว่างศูนย์ธุรกิจจีนอาเซียน CABC นักลงทุนจากสาธารณรัฐประชาชนจีน และผู้แทนองค์กรภาคเอกชน ในจังหวัดนครพนม เพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและการลงทุนในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษนครพนม โดยมีนายปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีเปิด จากนั้น ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมได้กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุม โดยเน้นย้ำถึงศักยภาพของจังหวัดนครพนม ในฐานะพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ ที่มีความพร้อมสำหรับการลงทุนในหลากหลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเกษตร อุตสาหกรรมด้านสุขภาพ อุตสาหกรรมการผลิต รวมถึงการพัฒนาโลจิสติกส์ในเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจหนานหนิง นครพนมกรุงเทพ มหาวิทยาลัยนครพนม ในฐานะศูนย์กลางการพัฒนาชุมชนและสังคม มหาวิทยาลัยมีการดำเนินการมากว่า 19 ปี มีทั้งหมด 9 วิทยาเขต ครอบคลุมทุกระดับการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับปริญญาเอก อีกทั้งยังมีการทำงานร่วมกับภาคเอกชน ในพื้นที่หลากหลายโครงการ และหวังว่าการประชุมในครั้งนี้ จะนำไปสู่ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ ระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมหาวิทยาลัยพร้อมสนับสนุน และให้ความร่วมมือในทุกมิติ ช่วงบ่ายของงานมีการประชุมหัวข้อเกี่ยวกับเส้นทางโลจิสติกส์ระหว่างหนานหนิง นครพนมกรุงเทพ และการจับคู่ธุรกิจ Business Matching เพื่อสร้างเครือข่ายการลงทุนระหว่างผู้ประกอบการ กิจกรรมพิเศษในช่วงเย็นของคณะผู้บริหาร ได้เดินทางไปยังแลนด์มาร์คนครพนม เพื่อจัดการพิธีบูชาพญาศรีสัตนคราช และปิดท้ายด้วยการล่องเรือชมความงดงามของแม่น้ำโขง พร้อมงานเลี้ยงรับรองณโรงแรมบลูโฮเทล การจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญในการส่งเสริมการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนม และกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างไทยและจีน สู่การพัฒนาที่เติบโตอย่างยั่งยืนในภูมิภาคนี้ วันที่ 1 ธันวาคม 2567 มหาวิทยาลัยนครพนมประชุมสภามหาวิทยาลัยนครพนมครั้งที่ 13/2567 โดยมีศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์กระแสชนะวงศ์ นายกสภามหาวิทยาลัยนครพนมเป็นประธานณห้องพนมเมธีชั้น 5 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์ ตำบลขามเฒ่า อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ซึ่งที่ประชุมวันนี้มีการพิจารณาวาระสำคัญหลายเรื่อง เพื่อพิจารณาและหารือแนวทางร่วมมือในประเด็นต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่มหาวิทยาลัย รวมถึงคำแนะนำข้อเสนอแนะจากกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิ โดยมีศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม พร้อมคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยนครพนม และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยนครพนม ร่วมประชุม ซึ่งการประชุมครั้งนี้มีคณะกรรมการและผู้บริหารบางส่วนร่วมประชุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ MS Team และทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยนครพนม ในช่วงวันที่ 25 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2567 คุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นรอบรั้วมหาวิทยาลัยนครพนมได้ทันเหตุการณ์ค่ะ จากทีมงานสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์ ในรายการ NPU UPDATE ทุกวันจันทร์ ผ่านเพจ Facebook NPU Radio FM 102.50 MHz และเว็บไซต์ radio.npu.ac.th และคุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลสื่อสังคมออนไลน์ของมหาวิทยาลัยนครพนมได้ที่ Facebook YouTube TikTok NPUThailand
สุดท้ายนี้ทางรายการขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านดูแลสุขภาพและการขับขี่ปลอดภัยด้วยความระมัดระวังด้วยความห่วงใยจากทีมงานสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์และสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.50 MHz สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.5 MHz คลื่นความรู้คู่ความบันเทิง 042 503 766
มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นที่พึ่งของสังคมและชุมชน